นั่นเองอ่ะ นั่นเองอ่ะ
ไอ้อะไรบอกกูตัดต่อได้ เอ้า
อ๋อสตาร์กะ
ทำไมไม่เหมือนหน้าเฟซเลยครับ
อ่าอ่า
หน้าเฟซทำไมดูเศร้าจังเลยครับ
อ่า
เจ็ด
มึงอย่ารับนะมึงอย่ารับนะ แล้วกูหัวก็ เอาเอามือนี่เลยนะ
เออมือมือมือ
แล้วกูหัวก็ ติดแล้ว เฮ้ยล่ะเนี่ยอาจารย์ แล้วกูหัวก็ แล้วกูหัวก็
ขี้อย่างไปไหนก็